Hey, the hero has been สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wish of Time วันนี้เราอยู่ไปในเกม Marvel Super War นะคะกับตัวละคร X-Men p i x i e ซึ Men, ่งตัวละคร p i x i e นั้น ทำให้สับสนกับตัวคลิกซี่ชื่อมันคล้ายๆกับคลิกซี่ใน ROV ก็จะเรียกสลับกันอยู่บ <Heroes Attack. S 1> ่อยๆ Heroes attack แครี่ไม่มาหรออ่อซับพอร์ตยืนเลยคนเดียวเลยเกยเสียงก็ปีกมันทำให้นุกสุดถึงแมงสาบไงก็ไม่รู้ เป็นญาติจับลิกกี้หรือเปล่าอลอโอ้ยอไม่มีแครี่ลยาะจะสู้ได้ไหมเนี่ยหนึ่งกับสองจะสู้ไหวไหมฮะออกไ,ออไอด้กับเบลลิสก็ตัดใหญ่เลย เราก็เคลียร์คิวคนเดียวกันป้อมคนเดียวก็ตอดไปเรื่อยๆ Protect Ally turret protect allied turret อ,อยจีจมไวแล้วเน่ยิวสกิลเข้าๆแล,าสสล้วกันสกิลหนึ่งไปละอแล้วก็ระเบิดสกิลสองวัดไปแล,แล,สสล้ว,วลทำให้ตาบอดสกิล3สร้างโล่ให้ตัวเองและพันธมิตรที่อยู่ใกล้อันติเมตผัดศตูออกเปนงวงว้า Victory streak. Shut down. An ally hero has been defeated. Retreat. Attack. Attack. Protect ally turret. Protect ally turret. Yeah, there's someone to help. enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. โอเคไม่มาแต่ว่าคนอื่นมาแทนก็ยังดี Been kill kill. Ha has been defeated you get extra pick did An a hero has been defeated victory street hey, an enemy turret has been destroyed Protect Allied Turret. Victory Streak. <laughs> Victory Streak. The pretty sparkle. An enemy turret has <laughs> been destroyed. <laughs> ไไเ็นไปเลยสิขาเดีนกามีประเด็นมาทำไ้องผิดเลยจ้า Ooh, need break. มาเลยมาเลย แต่รอบนี้ม <certeza> ันจริงๆรเกินไปสู่ขีดจ้าดเออเอาสิซัพอรดับเบิลคิวว่ะเอาสิ An enemy hero has been defeated! An enemy hero has been defeated! <coughs> An enemy turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. Ace. You've been defeated. An enemy turret has been destroyed. Oh An my god, is what is that? Ally super minions uh, spawning now. now. An enemy hero has been defeated. <coughs> Victory streak. I rise in fire to claim what is mine. นนะเออเลิศได้ MVP ไปเลยกดไลค์ให้เฮล่าด้วยดูสกอด้วย ดูกับตันอเมริกากับสตาร์หลอดสิสตาร์หลอดไม่ได้สักชิลเลยเหรองั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย